เหมือนเดิม ไร แม้กำลังจะหายใจ เป็นสิ่งของไม่มีความหมายข้างในเกิดจากใจดวงหนึ่งที่รักเพียงเธอ
超うまい。
ฉันก็รู้
お父さんの
ว่าโชคดีแค่ไหน
余計上手だ。
คนอย่างฉันถูกโยน
そう、聞いた聞いた。
ทิ้ ง
これ、
ขว้า
太陽はもう電話したのって。
ง กลับมีเธอ
あ、じゃあ。
รับเอามาใส่ใจ ดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้นใช้ชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่ที่ยอมรักกัน
日本のさ、歌をこう歌ってもらおう。
ありがとうございます。ขอบคุณค่ะ